สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Hippo Horo นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หากถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆในช่อง Hippo Horo นะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนื่องจาก เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูดวงนะคะ รายสัปดาห์เนาะเป็นแบบ random นะคะ ดูได้ทุกลัคนาราศีแล้วก็สำหรับทุกคนที่เข้ามาพบเจอกับคลิปนี้นะคะ ดวงรายสัปดาห์ของคุณในสัปดาห์นี้นะคะ คุณนะคะจะเจอเหตุการณ์บางอย่างเนาะที่ทำให้คุณรู้สึกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ จะเป็นในเรื่องของการงานซะส่วนใหญ่หรือการติดต่อสื่อสารประสานงานนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานเนาะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย จะเป็นในเรื่องของการพูดจากันไม่เคลียร์นะคะ สื่อสารกันผิดพลาด สื่อสารกันไม่เข้าใจ ไม่ตรงเหตุผลที่คุณต้องการที่จะสื่อสารกันนะคะ จะมีบางอย่างเนี่ยที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเนาะ แล้วคุณอยากจะปลีกวิเวกนะคะ ปลีกวิเวกเพื่อที่จะอยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะไตร่ตรองพิจารณาในสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นหรือสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะคะ แต่ในเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามันจะเลวร้ายเนี่ย มันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ มันมีเรื่องอึดอัดก็จริง แต่ถ้าคุณปล่อยตัวเองให้เป็น ฟรีสไตล์ค่ะ เหมือนแบบ ปล่อยตัวเองให้ เป็นอิสระเนาะ ใช้ความคิดที่ อิสระของตัวคุณเองอะค่ะ กล้าที่จะทำ กล้าที่จะตัดสินใจ แล้วก็ คิดอะไรที่บางทีก็อย่าให้แบบ อย่าคิดมากอะค่ะ เนาะ อยากให้คุณแบบโอเคเราต้องไตร่ตรองก็จริงนะคะ แต่บางอย่างเนี่ยเราก็อย่าไป กำหนดกฎเกณฑ์มันมากมายนะคะ แล้วสิ่งต่างๆเนี่ยจะดีเองเนาะ เพราะบางอย่างเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบบททดสอบนะคะ เพื่อทดสอบว่าตัวคุณนั้นเนี่ยเหมาะสมที่จะ ได้รับสิ่งดีๆข้างหน้าแล้วหรือยังนะคะ แต่ไพ่เนี่ยก็ไม่ได้บอกนะคะว่าในอนาคตเนี่ยคุณจะเจออะไร เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนของการที่คุณได้รับบททดสอบอยู่ ถ้าเกิดคุณก้าวผ่านมาได้เนี่ยทิศทางหรืออนาคตของคุณในข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นในทางที่ดีแน่นอนนะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยก้าวผ่านสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ณตอนนี้ไปให้ได้นะคะ เรามาดูคำแนะนำนะคะ จากไพ่พระพิฆเนศกันบ้างนะคะ ว่าท่านต้องการจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณนะคะ โอเค คำแนะนำใบแรกนะคะจากไพ่พระพิฆเนศก็คือความรักใคร่ความเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ความสุขที่คุณควรจะได้รับเนาะให้คุณนะคะมีความสุขกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ กับสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะ บางทีเนี่ยมันจะมีบางอย่างนะคะเปลี่ยนแปลงเนาะแต่คุณจะต้องมีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็นก่อนนะคะ คุณถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ เป็นไพ่จักระจักระหนึ่งนะคะ เป็นจักระเกี่ยวกับการเข้าสังคมนะคะ การต้องการความรักแล้วก็ความสุขนั่นเองนะคะ ไพ่ก็อยากให้คุณนะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำและสิ่งที่ตัวคุณเป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ คำแนะนำไพ่พระพิฆเนศใบที่สองนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยจะเป็นไพ่จักระอีกจักระหนึ่งนะคะ เป็นจักระเกี่ยวกับการหยั่งรู้นะคะ การมองปัญหาด้วยความเข้าใจนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยก็คือความเห็นแจ้งเนาะ ให้คุณนะคะมองเห็นปัญหาที่คุณเจอ มองโลกนะคะตามความเป็นจริงเนาะ เพราะว่าการมองโลกตามความเป็นจริงเนี่ยคือเข็มทิศของชีวิตของคุณนะคะ บางทีเนี่ยเข็มทิศภายในตัวคุณนะคะ คือกุญกุญแจสู่ความสุขที่แท้จริงสำหรับคุณนะคะ ให้คุณมองโลกตามความเป็นจริงเนาะ แล้วก็คุณเนี่ยจะพบนะคะหนทางที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขอย่างแท้จริงแน่นอนนะคะ แล้วก็ไพ่พระพิฆเนศใบสุดท้ายนะคะ คือการทำให้สมบูรณ์แบบหรือการเติมเต็มนั่นเองนะคะ เมื่อต้องการทำสิ่งใดนะคะ จะบรรลุเป้าหมายนั้นได้ ก็คือคุณจะต้องบรรลุด้วยความรู้หรือปัญญาของคุณนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเนาะ เพื่อที่จะ support ข้อมูลในสิ่งที่คุณทำอยู่หรือ support เหตุการณ์นะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วคุณพร้อมที่จะเผชิญปัญหาแล้วนะคะ ก็คือเป็นการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเนาะหรือประสบการณ์ใหม่ๆก็ได้นะคะ เมื่อคุณเนี่ยมีความรู้มากนะคะ สิ่งนั้นย่อมจะสำเร็จแน่นอนนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่ ความรักเนี่ยจะลงตัวสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องรอไปสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ ก็จบคำทำนายนะคะสำหรับดวงรายสัปดาห์นี้แล้วนะคะ